Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ครับผมอยู่กับผมช่อง
ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
FunPlay Channel ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา
เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวมังคุด
ทำการอ่า
เพิ่มวรรณศิลป์
รีวิวนะครับว่า
นายกสมาคมบาติกมหิดลกรุงเทพนำคณะกรรมการอำนวยการและที่ปรึกษาสมาคม
อัปเดตนะครับการอัปเดตของ Free Fire
เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อม
นะครับกลับมาแล้วนะครับผมจะมาดูกันว่าการอัปเดต
ถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานโดยซึ่งผู้นำวาย
เดตขออภัยครับผม
ดับเบิลยู ซีเออัครราชทูต Charity Bazaar สองพันยี่สิบสี่
การอัปเดตครั้งนี้มีอะไรมากันบ้างครับผม
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไม่เพื่อ ไม่เสียเวลานะครับผม
และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา
ก็อย่าลืม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืม
ในโอกาสนี้นางกาลาชนีเดนีซีภริยาเอกอัครราชทูต
กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่ง ให้ หมดทุก
สาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยประธานจัดงาน
อย่างเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
The เจ็ดสิบ WCA International Charity Bazaar สองพันยี่สิบห้า
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Free Fire เนาะ อันนี้นะครับผมก็ไปดูได้นะครับวงการแห่ง Free Fire ครับผม
และนางเดเซนเคสบาเตเตส
เนาะงั้นเราไปเข้าสู่
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยกรรมการจัดงานครั้งที่เจ็ดสิบร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับไป อย่างแรกนะครับจะมาทางร้านค้านี่นะครับผม นี่นะตามเมาส์เลยนะครับผม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พุทธิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์
กดเข้าไปเลยครับ
ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เสียงได้ยินไม่ยินไม่รู้นะครับขออภัยด้วยเนาะ
และกรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหงรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
โอเคเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้จะมีวงล้อโชคชะตานะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานรามคำแหงแฟร์ประจำปี
อีพีนี้น่าจะมีสองอีพี ครับผมอันนี้จะเป็น อีพีแรกนะเพราะว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออเรา
เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
ยังไงไปไม่หมดเลยนะถ้าไปทีเดียวไม่ไหวนะทุกคน
นายอภิสิทธิ์อนันตนาครักษ์กรรมการและประธานคณะผู้บริหารบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน
เออไปงั้นอันแรกเลยดีกว่า วงล้อโชคชะตานะครับผม
นำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน
จะเป็นนี่นะสุ่มเนาะว่าจะได้เก้าเพชรหรืออะไร อันต้องอันนี้ต้องไป ดูถ้าผมจะเปิดให้ ต้องไปดูของอีพีสองนะครับ
ในมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่างั้นเราข้ามไปเลยดีกว่าเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเนาะพรุ่งนี้
และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเพื่อโครงการระบบทุนแห่งปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพราะว่าเราต้องไปดู อันนี้น่าจะ พวก เอ่อ พวกนี้น่าจะเป็น อีพี สองหมดเลยเพราะว่ามันอยู่อีกอันหนึ่งเนาะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ พูนรัตนประพิน
เราจะเรียกฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับผม
คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้เท่านั้นนะครับนี่
นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เท่านั้นนี่นะครับผม แล้วก็จะมีกดรับของขวัญตรงนี้ได้เลยนะที่มันขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทุกวันเลยนะทุกคน อ่า ก็จะมีแมวแมวเหมียวนะครับผม
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งแบ่งภาคค่าใช้จ่ายจากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สัตว์เลี้ยงนะครับ คู่หู ก็จะเป็นราคาเจ็ดสิบ สี่เพชรนะครับจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม
รองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงอรภามาตังคสมบัติประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศล
ก็มาอันสองครับผมเป็น รถมันจะเป็นรถสปอร์ตนะครับผม ทำมาเป็นคล้ายๆแม็กลาเรนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ลดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับประมาณ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขัน
จากเดิม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเพชรตอนนี้ลดเหลือสี่ ร้อยสี่สิบเก้าเพชรเองนะครับผม อันสองนะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อของผู้ชายนะครับสีน้ำเงิน
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
น้ำเงินดำเนาะเป็นแบบซิปด้วย เออ จากล้อ
รองศาสตราจารย์สุพิญญากลุ่มเดชภพและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการ
จากสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับผม ต่อไปครับผม เป็นโอ้โห เดี๋ยว ดาวน์โหลดดูก่อนนะครับผมว่าดาวน์โหลดนะ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอเคนะครับ อันนี้ก็ ก็จะ จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับลดเหลือหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ลดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผม
รองศาสตราจารย์วรัญธนา นิพัฒน์สุขิตคณบดีคณะอักษรศาสตร์
จะอันนี้จะเป็นชุดทั้ง
มหาวิทยาลัยศิลปากร
เอ่อชุดครบเลยนะครับผม
วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์
เนาะ
จังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยอ่าผมไม่ให้พลาดเนาะนี่ครับผม
นำคณะผู้ดำเนินโครงการประกวดดนตรีไทย ระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันตกครั้งที่
นี่เป็นแบบคล้ายๆวันวาเลนไทน์นะครับผมเออ
สี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยผู้บริหารและนักเรียน
จะเป็น เอ่อของ ผู้ชายนะครับนี่ ของผู้ชายโอเค
โรงเรียนวัดท่าจีนวิทยาจังหวัดนครปฐม
ได้ยินไหมครับผมได้ยินเนาะโอเค
เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของ
ต่อไปครับผมเป็นไอวอลครับ วาเลนไทน์เหมือนกันนะครับเหมาะกับไอชุดนี้เลย
ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เอ่อคู่กันนะครับผม โอเค ลดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากร้อย จาก สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เหลือ สองร้อยเก้าก็ลดประมาณเก้าสิบ
นายบดินทร์สารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เก้าสิบเพชรเลยนะครับผม อ่า อันสองครับเป็น
นำคณะผู้บริหารบริษัทพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดภาพวาดระบายสีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
มันจะเป็นท่าทาง ของอ่า คู่หูนะครับเป็น เอ่อจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับผม
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เนาะ นี่นะ
สยามบรมราชกุมารีหัวข้อ
จาก สองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือ สองร้อย
รถยนต์ในฝันเกินค่า Dream Car Art Contest ประจำปี
สามสิบเก้าลดมาประมาณ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครึ่งครึ่งเนาะ ใช่ลดมายี่
และผู้ปกครองของผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลดมาแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวฟังใหม่ดีกว่าเนาะอ่ะ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ฟังใหม่เนาะฟังเสียง
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายบวรศักดิ์อุวรโณรองนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินำศิลปินแห่งชาติประจำปี
เห็นไหมครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นอาวุธนะครับผม โอ้อาวุธเยอะจริงๆครับยอมใจเลย นะฮะก็จะหมดเหรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกและผู้แทนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรติดังนี้
อันนี้มัน เอางี้ดีกว่าเราเอาตามที่เอ่อ ที่อัปเดตใหม่เนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีเนี่ยท่าทางผมมาใหม่
สาขาทัศนศิลป์ศาสตราจารย์เกียรติคุณกัญญาเจริญเศรษฐกุลโสตผสม
สี่ร้อยเก้า เพชรนะครับผม จะเป็นแบบท่า
นางวิภาวดีพัฒนพงษ์พิบูลสถาปัตยกรรมภายใน
เป็น ดอกเทียนนะครับผมถือเทียน
พร้อมตรีโรงเรียนบูรณเขตประณีตศิลป์ช่างปั้นหล่อ
อันนี้สี่ร้อยเก้าเหมือนกันนะครับผม เป็นเหยาะเท้าเป็นจังหวะ
โดยนายธรรมสถิต
นะครับผม
บูรณเขตเป็นผู้แทน
อ่าอันนี้
นายสุสาครชัยเสน
ห้าร้อย
ประณีตศิลป์เครื่องประกอบฉาก
เก้าเก้านะเป็นขว้างระเบิดเนาะ
สาขาวรรณศิลป์นายประสาทพรภูสุสินทร
อันนี้ก็ใหม่โอ้ใหม่ ใหม่เยอะจริงๆทุกคน อันนี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ
นายวศินทร์อินทสรัต
อันนี้ผมก็มีแล้วนะครับ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์
ลาโต้ลาโต้เนาะ
วรัตน์อินทสลัดเป็นผู้แทน
ก็ฮิตอยู่นะครับช่วงนั้น ตัวละคร
สาขาศิลปะการแสดง นายสมบัติแก้วสุจริต
ก็ถือว่า
นาฏศิลป์ไทยโขนละคร
ตัวละครไม่มีมาใหม่ครับผม เพราะว่าผมซื้อไปหมดแล้วเนี่ย
โดยนายกิติพงษ์ไกรพงศ์เป็นผู้แทน
ผมมีครบทุกตัวนะเห็นไหม
นายชัยยะคำมีศรีดนตรีไทย
เออ ที่มาใหม่น่าจะเป็นไอตัวเนี้ยทุกคน
นายวิเชษฐ์ปิ่นชำนาการแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อย
เดี๋ยวให้ดูครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
จ่าโทหญิงปริยนันท์สุนทรจามร
มันมีมาใหม่อยู่ตัวหนึ่งนะเป็นผู้หญิงที่มันมี
นักร้องเพลงไทยสากลลูกทุ่ง นายสุทรีศักดิ์ภักดีเทวา
พลังวิเศษนะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน
นาฏศิลป์สากล รองศาสตราจารย์บรรจง
เออ
โกศลวัฒน์ภาพยนตร์
ชื่อตัวนี้ไหมอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ตัวแรกเลย
ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม
นี่ผม
พร้อมด้วยผู้ติดตามศิลปินแห่งชาติ
พายุ
เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมและเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และโสตทัศนีปกรณ์
คุนายนะครับ พายุคุนายนะครับเป็นอาวุธที่เอ่อ
ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
นี่ผมเห็นไหม เรียกคุนายขึ้นใกล้ๆ เป็นมีดนะครับ สาม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์รจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลและศาสตราจารย์
สามเล่มอยู่ข้างตัวเราเรายิง ปุ๊บมันก็จะนั่นครับ ชื่ออ่าตัวนี้ชื่อว่าลินครับผม
สุภจิราชัชวาลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลเฝ้ทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้
ลินนะ มาจาก น้องสาวของฮายาโตะนะครับผม อ่าเอาประมาณนี้ดีกว่าคร่าวๆนะครับ ไอเทมนะครับผมนี่ อันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตนี่อัปเดตจะอยู่ มันอัปเดตน่าจะอยู่
นายสุภชัยศรีสันติธรรมผู้ได้รับพระราชทานทุน
อยู่อันนี้นะครับทุกคนนี่
มูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาเคมีจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
มาใหม่ นี่ ชุดสีชมพูของอันเบลเป็นราชาสีชมพูเลยครับผม เออ แค่หนึ่งคริสตัลเองนะแค่เอา เศษคริสตัลมาแลกนะถ้าครบเอามาแลกได้หนึ่งคริสตัลนะครับผม นี่มาใหม่ อันนี้ก็ไปเลยนะครับผม พวกนี้
นายพิธีอัศวะหานุวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อันนี้ก็ซ้ำนะครับผม อันนี้มาใหม่ครับผมสามตัวนี้ นี่อันสองก็จะเป็นเจ้าหญิงเหมือนเจ้าหญิงเลยใช่ไหม
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
เออเจ้าหญิงสีชมพูเหมือน อันนี้ราชา อันนี้เจ้าหญิงอ่า อันนี้ ชิวคิลเลอร์ครับผม เหมือน เอ่อแดคูล่านะครับราวๆนั้นออกแนวๆนั้นเป็นพีพี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญจากพระราชสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวดาบตำรวจสมศักดิ์
นะน่าจะราวๆแน่เลยผมเห็นไหม ก็ถือว่าสวยนะครับผมทุกคนโอเค
นาคเสนผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูอันหนึ่งกันต่อเนาะใช้เวลามามากแล้ว
ที่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ดทับสองเจ็ดหมู่ที่เก้าตำบลสะเตงนอก
อ่าเร็วไปหน่อยนิดนึงเสียงดังไปเสียงเบาไปขออภัยด้วยนะครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
อ่า ไป ต่อไปลัคกี้รอยัลนะครับผม
นายอำนาจชูทองรองผู้ราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ท่าทางใหม่ครับผมนี่ ชาร์จพลังครับผม อันนี้เราแบบ
เชิญจากพระราชสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หั่ว
ดูดนะครับผมสลิงดูด เนาะ อาดูนี่นะครับแล้วก็หนึ่งครั้งห้าเพชร
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
หนึ่งการันตีก็คือว่า
ไปมอบแก่ครอบครัวของดาบตำรวจสมศักดิ์นาคเสนซึ่งบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เอ่อสิบครั้ง ก็คือการันตีเลยครับผม ก็คือน่าจะได้ราวๆนี่นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผม
จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเข้าบังคับใช้กฎหมาย
ก็จะเอ่อห้าร้อยเก้าเก้าเพชรนะครับผม
ในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบางเก่าอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
ก็ถือว่าไม่ถึงกับแพงเนาะพอได้ครับผม อันนี้ก็
ซึ่งเป็นแหล่งหลบซ่อนพักพิงของผู้ก่อการร้ายขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้เกิดเหตุยิงปะทะขึ้น
เป็นลูกซองนะครับผมใช่ไหม เหมือนจะเป็น เอ่อ
เมื่อวันที่ สิบห้าตุลาคม
ปืนอะไรเนี่ย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ได้นานๆด้วยทุกคน
องคมนตรีไปปฏิบัติงานภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการ
เอ่อขอเป็นสกินพื้นเนาะพูดง่ายๆเรา โอเคนะก็ประมาณนี้
ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ราชอาณาจักรภูฏานระหว่างวันที่สิบสอง
นี้ชุด รวมชุดเที่ยวนะครับผม เที่ยวทะเลนี่
ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาเอ๊ะเหมือนกลับมาเนาะครั้งนี้ ใช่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 เหมือนกลับมาทุกคน
พลเอกกัมปนาท ทับจิตองคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมคณะเดินทางไปยังราชอาณาจักรภูฏานติดตามความก้าวหน้าการผลิตไม้ดอก
กลับมาเปิดอีกครั้งทุกคนมา มากดกันเลยนะ นี่ ยังสวยเลยทุกคนไปอย่าลืมมานะ อันเนี้ย อ่า ไป
โครงการความร่วมมือทางวิชาการ
ต่อไปแพ็คราชาจันหอม คืออะไรครับเนี่ย เออ นี่มีท่าบัลลังก์นะ นี่ อ๋อ ไม่ใช่บัลลังก์วะ นั่งบนเก้าอี้ อ๋อ นี่ อื้อหือแหมเท่ด้วย กระดิกตีนด้วยนะ อุ้ย ขออภัยครับผม กระดิกเท้าด้วยนะ นี่ นี่นะผม ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ แน่ นานซะด้วย นะครับผม มีไอวอล ยีน ไอวอลเป็นอย่างนี้ด้วยทุกคน นี่ แต่เมื่อเขากลับด้านนะ ใช่ไหมทุกคน เขาทำรอยมือกลับด้านเนาะ น่าจะทำแบบนี้หน่อย แต่ก็เท่ครับผม เนาะ นี่ก็จะเป็นชุดเลยนะ เออ เป็นชุดราชา โอ้ย เฮ้ย มีขวานนี้ต้อง เอ่อ อะไรนะ ต้องเป็นหนังเลยเนาะ เออ ขวานเนี่ย ขวานบิน ขวานบิน เพลงอะ ขำเลยทีนี้หวานเจี๊ยบไปต่อไปนะครับผม รถบิ๊กฟุตนะครับผม นี่เหมือนจะเป็นแบบปืนเนาะด้านหลังก็จะเป็นเอ่อ อะไรไงระเบิดใช่ไหมเออพลุอะไรอย่างงี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นปืนนะครับนั่งได้สี่คนเนาะ แหมล้อใหญ่ขึ้นหนักขึ้นเป็นแบบแนวสีพลุเนาะเออ ช่วงนี้ก็ จะเข้าเทศกาลแล้วเนาะเออ เอาไปเสียเวลาละมาเลยเอ้ยเดี๋ยวผมชอบนะเดี๋ยวจะคิดดูนะฟึบ นี่โหมีไฟผมด้วยครับผมคาตานะครับผม มีไอวอล ครับผม มีมีดคาตานะไอวอลนะครับผมเราเหล่านี้แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมถ้ากดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะแต่ผมมีไอเทมแค่สามเองอะ แลกอะไรได้ครับเนี่ย โอเค อันนี้ skin ปืนนะครับผมอันนี้เป็นอ่านี้นะครับ อ่า ยู เอ็ม พี เนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ขอโทษนะครับผมแม่ลืมไปอันนี้เป็นอ่า จำชื่อไม่ได้อะไรนะทุกคนช่วยตอบผมหน่อย เออช่วยตอบใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนว่า เอางี้ว่าผมนึกขึ้นได้แล้ว ให้ทุกคนนะครับผมนี่ skin ปืนนี้นะ นี่นี่แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่อ่า โอเคนี่นะ skin ปืนนี้ผม อ่าให้ทายครับผมอ่าให้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยว่าเป็น skin ปืนอะไรนะครับผม อ่า นะผมเฉลยดีกว่าอ่าให้เวลาสิบวิครับผม
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
อ่ามาเฉลยกันเลยดีกว่าทุกคนเฉลยคือ เอ็ม พี สี่สิบ ครับผมนี่แม่เปลี่ยนโฉม เยอะมากเลยทุกคนอ่ะต่อไป นี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอ่า สองควงเอาดูไปได้อีก ไม่ข้ามเลยเนาะน่าจะเห็นตรงนี้อยู่นะทุกคน อ่ะเอ่อต่อไปนะครับผม เอ็ม โฟร์ เนาะเห็นรูปอยู่เนาะทุกคน โอเคครับผม ต่อไปครับผม อ่าก็มีไม่มากนะครับผมอันนี้ก็ธรรมดาครับผม เนาะอันนี้ผมก็ไปหมดแล้วอันนี้ก็แพ็ค แพ็กเกจเหมือนกันเนาะ ก็จะหมดแล้วนะทุกคนอ่า โอเคครับผมก็ น่าจะมีอีกไม่กี่อันแล้วเนาะก็จะจบแล้ว ผมอ่านี่ครับผม นี่ครับ มาแคนเลยนี่นะไม่ใช่อันนี้ผม ให้ดูนะครับผมใครจะเข้าแคนของผมนะครับผมนี่เลย แซด อี อาร์ นะครับผม แซด อี อาร์ ที เอ็ม ตัวน้อยๆครับด้านบนแล้วก็สุโขทัยครับผมอ่า ไอ ดี แค่นี้เลยนะ ถ้าใครไม่ทันจะดูกดหยุดเลยนะผมกดหยุดคลิปได้นะแล้วก็เอาไปหาในแคนได้นะครับผม นี่ครับผมสมาชิกของผมเนาะ แล้วแต่นะครับผม นี่ก็เราก็ด้านกันนะครับผม อ่าอันนี้สงครามแคนเล่นทุกแล้วแต่ผมจะมีป้ายประกาศตรงนี้ครับผม อ่าผมจะประกาศตรงนี้ทุกรอบนะแต่ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับผมอันนี้ก็เป็นรางวัลนะครับผมอันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะครับผมจะมีชื่อแคนของเราอยู่นี่นะได้ทุกคนนะเห็นไหม สิทธิ สิทธิพิเศษแคนไอวอลปลดล็อกสำหรับสมาชิกแคนทุกคนอ่ะผมก็อ่ะผมมีห้าสิบผมสามารถซื้อได้นะทุกคน ก็ถ้าใครเข้ามาประมาณอย่างน้อยสิบห้าคนนะขึ้นไปผมจะอ่า ซื้อ ไอวอลให้เลยนะครับผมเออ กดต้องเข้ามาเยอะๆนะทุกคนนี่ กดไว้นี่โอเคครับผม จะมีของปกติเนาะใครอยากได้ปักธงแคนให้อยู่กับผมไปตลอดช่วยกันดันขึ้นนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับผม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับผม เนาะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องไป อี พี ต่อไปนะครับผมพอ อี พี นี้ก็หมดแล้วนะด้านนี้ฝั่งนี้ครึ่งนี้เราก็ไปหมดแล้วเนาะก็เหลืออีกครึ่งนี้นะครับผมนี่นี่พวกนี้นะไปผมจะไม่กดให้ดูนะต้องไปรอดู อี พี สองครับผมอ่ะเออ นี่ มีโหมด ผม ผมอ่า นี่นะ อ่ะให้เอางี้ว่า อี พี หน้านะทุกคน อ๋อเดี๋ยว อี พี หน้านะทุกคน อ่าเคาะจอเข้าใจหน่อยนะ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมให้พิมพ์ นะบอกมาในใต้คอมเมนต์นะครับผมบอกให้ผมอ่านี่นะให้เล่นหมาป่าเดียวดายหนึ่งตาดีกว่าเอออยากให้เล่นกดหนึ่งอยากหรือไม่ต้องเล่นกดสองครับผมอ่ากดมากันเยอะๆทุกคนเออมาดูกัน อี พี หน้าเราจะได้เล่นไหม นะนี่ครับผม เป็นสองห้องธรรมดาเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตหรอกโอ้เนาะ โอเคนะครับผมก็ เหมือนก็จะไม่มีอะไรนะนะทุกคนอันนี้พวกนี้ก็ต้องไป อี พี หน้านะครับ อี พี ต่อไปงั้นเอ่อผมนะครับผม ก็ขอเอ่อลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด เอ่อกดใจ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเนาะก็ เอ่อเป็นช่องใหม่ของผมเนาะเอ่ออีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเอ่อพี่ของผมหรือว่าที่ผมทำอยู่นะครับวงการ Free Fire อีก แบบนะครับเนาะก็จะเห็นคลิปแบบนี้ซ้ำกันเนาะ แต่ก็จะคล้ายๆกัน เพราะว่าผมทำใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยนะ นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดีกว่านะครับผม อ่ะ ขึ้นเลยครับ
เน่าแขนพี่มีนี่ยังไง
โอเคนะครับผม
โอเค
ประมาณนี้นะครับผม ก็นะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยครับ ก็ผมขึ้นให้รูปให้ดูแล้วนะ อ่า อย่าลืมไป อ่า กดติดตามนะครับผม แล้วไปดูได้นะ อ่า แต่ก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นช่องนี้ครับผม ช่องนี้ผมก็จะ อ่า ทำการ อ่า ทำเองนะครับ จะไม่มีเกี่ยวกับพี่เนาะ ผมก็จะทำปั้นไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ไหวผมก็จะปิดช่องลงครับผม นะ แล้วก็กลับไปช่องทำเหมือนเดิมเนาะ โอเคนะครับผม เพราะว่าเราต้องมีของเรา เราก็จะได้ทำเป็นอิสระเลยนะครับผม ก็ใน เอ่อ เขาเรียกไง เอ่อ ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะครับ ขอให้ทุกคนกดติดตามกันเยอะๆนะ ขอให้อย่างน้อยก็ขอให้มีนะผม เนาะผม ก็เพราะว่าทำเป็นคลิปแรกเลยนะครับผม เนาะ นะครับผม อ่า ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมและช่องพี่นะครับผม ที่ผมขึ้นรูปให้นะครับผม อ่า งั้นผมก็ไม่มีอะไรแล้ว มาถึงขนาดนี้กดติดตามไว้ กด กดหัวใจให้ด้วยนะผม อ่า งั้นผมขอตัวไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ครับกับช่อง FunPlay Channel ครับผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ